อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ ยี่สิบ นะคะ วันนี้นะคะหลายๆคนนะคะ ก็อยู่ในสภาวะข้าวยากหมากแพง และก็อยู่ในสภาวะแรงกดดันจากภายนอกสู่ภายในเยอะแยะมากมายก่ายกอง สำหรับวันนี้หัวข้อก็คือว่าเจอวิบากกรรมทั้งหลายแหละชีวิตอย่าคิดเป็นโจรนะคะ <laughs> เพราะว่าวันนี้นะคะคุณป้าก็ฉวยโอกาสในเรื่องราวแท้จริงนะคะ วันนี้คุณป้าก็ได้ประสบเหตุนะคะ มีพวกโจรกรรมนะคะ ลักเล็กขโมยน้อยนะคะ ก็เข้ามาจะงัดแงะนะคะ อ่า แต่วันนี้นะคะเราอยากจะปูจิตใจ ไม่ว่าท่านจะมีความลำบากยากแค้นอย่างไรนะคะ จิตใต้สำนึกจงรู้เอาไว้ว่า สิ่งไม่ดีเมื่อคิดไม่ดีกับคนอื่น สิ่งนั้นมันจะเป็นเหตุทำให้ตัวเองได้รับ อันตรายและทำอะไรก็จะไม่ประสบความสำเร็จ คุณป้านะคะ ต่อให้ยากเย็นเข็ญใจขนาดไหนนะคะ คุณป้าขอเลือกที่อยากจะเป็นคนที่สู้ชีวิต เพราะการที่สู้ชีวิตด้วยความสองแขนของเราเอง มันจะเป็นแรงผลักดันทำให้คุณมีความมานะ และรู้จุดเจ็บจุดบอดของหลาย จนสามารถก้าวข้ามวิกฤตตัวนั้นออกมาได้ เพราะว่าจักรวาลใบนี้นะคะ มันย่อมมอบโอกาสดีงามให้กับคนที่กล้าหาญที่จะเรียนรู้ และก็ดึงตัวเองออกมาจากสภาวะกดดันต่างๆ ได้สำเร็จ คนส่วนใหญ่นะคะ ที่มันทำไม่สำเร็จก็เพราะว่าคิดง่ายๆ มักง่าย เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ จนลืมสภาวะจิตใต้สำนึกสุดท้ายนะคะ ชีวิตคุณก็จะอยู่ในกรงกรรมกรงเกวียนนั้นตลอดชีวิต เพราะว่าคิดอะไรไม่ออกกูก็ปล้นเขากิน คิดอะไรไม่ได้กูก็หันมาโจรกรรมเขากิน พอสุดท้ายนะคะ วันหนึ่งวันใดถึงเวลากรรมตามล่านะคะ คุณก็จะโดนเขาสังหาร และที่ได้มาด้วยความว่าปล้นเขากิน ขโมยเขากิน ก็จะมีคนล่ะค่ะ ไปเอาของคุณมา หรือไม่ก็โดนตำรวจจับแล้วก็ยึดทรัพย์สินไม่เหลืออะไรแม้แต่ตัวเองก็หมดสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นอกจากจะไปสร้างเวรสร้างกรรมให้กับตัวเองแล้วนะคะ ก็ยังสร้างความทุกข์ทรมานให้กับคนในครอบครัวของตัวคุณเองอีกด้วยนะคะ จำเอาไว้นะคะ ไม่ว่าท่านจะเจอวิบากกรรมอะไรก็ตามนะคะ ในชีวิตถึงมันจะยากจงอดทนอดกั้น และกัดฟันทำให้มันสำลิดผล และดึงตัวเองออกมาให้ดีขึ้นให้ได้ คุณจะค้นพบความดีงามและพาตัวเองไปอยู่ในที่สูงได้เสมออย่างแท้จริงนะคะจำไว้อย่าคิดเป็นโจรนะถ้าชอบคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะสามารถศึกษาแล้วก็เอาไปบำบัดตัวเองได้นะคะแรงปรารถนาจะช่วยให้คุณนะคะหมดเคราะห์หมดโศกและก็พ้นกรรมเวรที่คุณได้ก่อเอาไว้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณคิดที่จะก่อกรรมก่อเวรอีกต่อไปไม่นานนะคะเมื่อวันถึงเวลาชำระล้างมันจะมาอย่างทวีแรงเลยนะจ๊ะแรงอาฆาตยังไงก็สู้แรงบุญไม่ได้นะคะจงสร้างบุญไว้เยอะๆอย่าสร้างความอาฆาตแค้นและกรรมเวรจ้ะฝากเอาไว้นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์และถ้าสนใจอยากจะเรียนรู้นะคะแอดโค้ชป้านกมาได้เลยนะคะสวัสดี